สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ปัญหาเรื่องของ กล้อง ถอยนะครับกล้องถอยก็แบบติดกระจกกล้องมันมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เข้าเกียร์ถอยดูนะครับ นี่ครับ มองเห็นแต่เส้นนะแต่ว่าไม่เห็น ในภาพข้างหลังเลยนะครับเหมือนกับว่ากล้องเนี่ย มันมัวหรือมันชำรุดหรือมันเสียนะครับผมแต่กล้องเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเสียแต่ว่ากระจกหรือเลนส์มันเนี่ยน่าจะเสียนะ ผมลองเช็ดขัดถูยังไงมันก็ มองไม่เห็นเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ผมก็เลย ลองสั่งซื้อ ของจาก ลาซาด้า นะครับเป็นตัวกล้องอย่างเดียวนะครับ มาลองเปลี่ยนดูนะไม่มั่นใจว่าจะเปลี่ยน ใช้กันได้ไหมนะเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับเดี๋ยวไปดูสเปคกล้องก่อนนะที่ซื้อมานะครับ ที่ซื้อมาใหม่ มันมีตัว LED ด้วยเนาะ อันนี้สาย นี่ก็แถมมาสายแถมนะครับอันนี้ที่ เดินไปถึงหน้ารถเนาะวันนี้เราคงไม่เดินนะครับผมจะถอด จะไม่เดินสายนะจะถอดตรง กล้องตัวเก่าออกนะแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ลองดูนะครับว่าจะติดไหมอันนี้ก็เป็น แผ่นรองอย่างนี้นะครับแล้วก็สกรูมา2ตัวราคา77 บาทนะรวมค่าส่ง77 บาทรวมค่าส่งนะของถูก แต่ยังไม่รู้ว่าคุณภาพจะเป็นยังไงนะ ชมวิธีการเปลี่ยนนะครับโอเคครับกล้องที่ผม ให้ร้านก็ติดให้นะครับร้านประดับยนต์ติดให้ เนี่ย มันเหมือนเขามีน้ำมีอะไรเข้า มันน่าจะเสียไปแล้วแหละ
แรกก็ นะครับ จะต้องตัดสาย cable tie ออกนะครับ ตัดเส้นเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองก่อนนะ เผื่อมันใช้ไม่ได้ผมก็จะได้เสียบไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วรอไป หาซ่อมที่ร้านประดับยนต์นะครับ มาดูก่อนว่า ตัวนี้มันจะใช้ได้ไหม แต่กล้องก็จะมี เหลืองกับแดงนะครับ อันนี้ที่ไปหน้ารถนะครับก็จะมีเหลืองกับดำนะ โอเคผมก็จะเอาตัวไม้ เหลือง เสียบกับเหลืองนะครับ ดำ เสียบกับ มันเข้ากันได้อยู่นะเข้ากันได้พอดี อ่ะเดี๋ยวเราไปลองหน้ารถกัน
ครับผมเข้าในรถแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์ดูนะครับ อ้าวใช้ได้ครับเพื่อนๆชัดเจนเลย รายการแล้ว ลงทุน70กว่าบาทได้ผลครับใช้ได้ครับ โอเคเดี๋ยวไปจัดสาย ไปถอดตัวเก่าออกนะครับแล้วก็จัดสาย
โอเคผมก็จะ ไปตัดสาย cable tie ตัวนี้นะครับผมเอาสอดสายขึ้นไปเลย
ตรงนี้ก็จะมีสกรู2ตัวนะครับที่เขาใส่ไว้นะ
โอเค
ขันออก ก็ดึงออกมาเลย โอเคเรียบร้อยครับ ตัวเก่า ลักษณะนี้นะครับ โอเคเราเอาตัวใหม่ใส่เข้าไป โอเค ติดด้านนี้ ด้านกาว ติดลักษณะนี้ แล้วเราก็ใส่เข้าไปตัว ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราเข้ามาปรับ แต่งนะครับว่าจะให้มันอยู่ มุมไหนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปจัดสายด้านในต่อ
ส่วนด้านในก็ สอดเข้ามา จาก ตัวเก่า เคเบิลไทตัวเก่านะครับ โอเคเป็นประมาณ โอเค ก็ โอเค นี่ก็จะเข้ากับรูนี้ cable tie เดี๋ยวต่อสายก่อนแล้วกันนะ ก็จะเอา cable tie ลอยเข้า cable tie Cable tie ไว้งี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาต่อ ตัวนี้ก่อน สีเหลืองเข้าสีเหลืองนะครับ สีแดงเข้ากับสีดำ จะได้ประมาณนี้ ใส่ cable tie ปลายสาย cable tie ออกโอเค ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมละ
ครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ใส่เกียร์ถอย ปั๊บ นี่ครับ ชัดเจนเลย77 บาทคุ้มค่าครับถือว่าคุ้มค่าแต่ จะ ทนขนาดไหนนี่อันนี้ อีกทีนึงเนาะ ค่อยว่ากันโอเคไม่เป็นไรมัน70 กว่าบาทเอง โอเคครับก็ใช้ได้ตามปกติแล้วนะครับ ชัดแจ๋วเลยนะ เขาบอกว่า170 องศานะมุมนะ เดี๋ยวไป ปรับอีกทีนึง นะครับแต่ดูลักษณะนี้น่าจะได้แล้วนะ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ